ฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ เพราะว่าคำตอบคือเธอมีเขา มันเพื่อ
ยากอ่ะยาก
งั้นเพลงที่สองเอาว่าเมื่อไหร่จะหยุดหล่อนะลูก
เพลงที่สองชื่อเพลงอะไรเหรอแม่
ใช่ ใช่
โอ้ ยากเลยอ่ะ
นี่
แจมเหนื่อยไหม
เอาแยกฟังเลย
แจมเหนื่อยไหม
อะไรนะ
เหนื่อยไหมแบกความหล่อ
เดี๋ยวนี้เหรอ
เหนื่อยไหมแบกความหล่อ
ก็ผมชินแล้วกับเรื่องนี้
เย้ เห็นไหมเห็นไหมตอบโต้ทุกอย่าง
เธออยากหล่อเหรอ อะไรวะคือจะอยากหล่อเฉยเลย
อะไรนะ แจมไม่ดู
สนุก
ไม่เก็บเสียงไว้ให้แจมอยู่ สนุกมาก
ไม่รุ่นเดียวกันไง
ว้าย แรงมาก
เธอแรงมาก แจม แจมเดี๋ยวแม่ตกรถ
เพลงรุ่นตัวเองไง
เออ
อะไรนะครับอุ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าเต้นแรงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะผมต้องทำบุญอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
เออ
แจมแจมพี่ขึ้นรถ สามทุ่มครึ่งเนี่ย
โอนเลยโอนเลย โอนเลย
ร้อยไหมอะ
ฮะ
ร้อนเพราะเพลงพี่ชาเมื่อกี้
สนุกมาก
สนุกมาก
ฮะ แจมแดนเซอร์หล่อมากเมื่อกี้
อะไรวะดูแดนเซอร์เฉยเลย
<laughs>
เขาจะขอปิ๊ง
เต้นเต้นดีเต้นเต้นดี
เพลงพิซซ่าเหรอ
ได้
เต้นเร็ว
เออ ไม่ได้เต้นเลย
แดนเซอร์หล่อ
อืมอืม ไม่ได้เต้นเลยเกิดไม่ทัน
เที่ยวเหรอ
แม่เพิ่งจะขอปิ๊ง
เออ
เสียงที่ไหนวะ
เออ
แจมหล่อมาก
อืม
หล่อสุด
แม่ ถ้าผมไม่ไปสู้รบใน TikTok เมื่อคืนนี้ก็คงไม่มากันอ่ะ
เออ เออ
ๆแจม ถูก
ยังไงก็มา
ใจจะมาอยู่แล้ว
เออ
แจมเชื่อไหมพี่งานน้อยตั้งแต่วันที่6อ่ะ
วันที่17นี่ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
พรุ่งนี้ลงทะเบียน
ใช่
มีวันสนามจอไง
โอ้ย
แจมลงทะเบียนไหมอ่ะ
คือ
ให้ผมลงทะเบียนให้
อ่า
ใช่
เออ เซลฟี่นะ เอ้ย
ยืมโทรศัพท์ให้ยืม
ได้
ให้ยืม ให้ยืม
ให้ยืมโทรศัพท์
<laughs>
ช้าช้า โอ้ แจมจะรีบไปไหนอ่ะ
เออ
แจมจะรีบไปไหนลูก
เออเออ
แจม